อ่ะไปต่อกันแค่พังงามั่งค่ะโดยจังหวัดพังงาก็มั่นใจว่าการตั้งจุดตรวจนะคะจะช่วยลดอุบัติเหตุในช่วงปีใหม่ค่ะลั่งลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจผู้ปฏิบัติงานนะคะในวันส่งท้ายปีเก่า
ครับ
2565 เป้าหมายคือจังหวัดพังงาต้องไม่มีผู้เสียชีวิตค่ะล่าสุดมีผู้บาดเจ็บเพียง1รายค่ะ วันส่งท้ายปีเก่า 2565 ค่ะ นายเอกรัฐลี่เส้นผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาค่ะ พร้อมด้วยนาวาตรียิ่งโนสมาลี่เส้นนายกเล่ากาชาดแล้วก็ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดพังงา รวมไปถึงหัวหน้าส่วนราชการค่ะ ได้มีการลงพื้นที่ตรวจติดตามนะคะ แล้วก็เยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานที่จุดตรวจ แล้วก็ให้บริการประชาชนบริเวณซ้ำแยกวังหม้อแกงซ้ำแยกนอบปริงอำเภอเมืองจังหวัดพังงา จากนั้นก็ไป อีกพื้นที่หนึ่งก็คือพื้นที่อำเภอกะปงค่ะณจุดตรวจและบริการประชาชนตำบลเมาะ แล้วก็ไปปิดท้ายกันที่อำเภอตะกั่วป่าค่ะ ที่จุดตรวจลักด่านเข้าลักตำบลคึกคัก แล้วก็จุดนิยมของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่ว่าชอบไปแล่นเซิร์ฟบอร์ดน้ำกันนะคะนั่นก็คือบริเวณ Hard Memory Beach นั่นเองค่ะสำหรับการลงพื้นที่ในครั้งนี้ค่ะไม่ได้ไปมือเปล่านะ
ครับ แกนำน้ำดื่มกานมและกาเสื้อเรื่องแซงหมอไปแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานนะจุดตรวจทั้งสี่จุดด้วยนะครับผู้ว่าแกบอกปเนว่าการปฏิบัติหน้าที่ช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะครับช่วงควบคุมเข้มข้นนั้นเน้นในศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดพังงารายงานข้อมูลการเกิดอุบัติเหตุทางถนนนะครับนะ เป็นประจำวันที่30เนี่ยวันที่2เนี่ยเกิดอุบัติเหตุแล้วครั้งหนึ่งนี่ตัวเลขเก้านะครับน้องยิงออม
ของวันที่30
แล้วก็ยังมีเหตุเรื่อยๆนะครับแต่ว่านั่นแหละแกต้องคุมให้อยู่นะครับเพื่อจะลดพฤติกรรมเสี่ยงให้ได้โดยผู้ว่าเน้นย้ำนะครับให้ทุกคนยึดหลักกฎระเบียบอย่างเคร่งครัดคอยช่วยอำนวยความสะดวกประชาชนนักท่องเที่ยวอย่างเต็มที่ซึ่งจากการลงตรวจติดตามและก็เยี่ยมให้กำลังใจผู้ปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อยสร้างความกำลังใจที่ดีต่อผู้ปฏิบัติงานนะครับทุ่มเทเสียสละเวลาในช่วงเทศกาลปีใหม่ได้เป็นอย่างดีจังหวัดพังงาก็เหมือนที่ว่าแล้วครับมีแหล่งท่องเที่ยวมากกับน้องยิงออมเพราะฉะนั้นพี่น้องเดินทางไปท่องเที่ยวก็ต้องปลอดภัยกันด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ